ไอ้อูเราสิมามื้อใด
เป็นเป็นเหยื่ออะไรครับขอดูเหยื่อนะครับ โอ้ขนมปังผสมหัวอาหารนะ ตก ที่หนองเล็กๆ เอาหนุ่ยเอาเอาโอ้โหติดแล้วครับติดแล้ว ปลานิลครับปลานิล ตัวครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แป๊บเดียวครับทิ้งลงแป๊บเดียวไม่ถึงนาที เหยื่อ ขนมปัง